โอ้ สวัสดีครับ KM ดั้มซิ่งครับ มาอยู่กับรถหล่อครับ โอ้โห เมกา สีเขียวโกเว โอ้ สุดยอดแต่เลย ไปดูภายในหน่อย โอ้ ชุดใหญ่ครับ โอ้ มาเป็นทีมงานเลย ล็อกกี้ครับคนนี้ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ โหดโหดโหด ลั่นป่าลั่นป่า ไปพวกมา โอ้เขามาทำอะไรเนี่ย โอ้โดน สองคันมันซัดเสียงกันอยู่ โอ้มาเป็นทีมงานเลย3-4 คัน โอ้ล็อกกี้ แต่คันนั้นมันอยากโหดอยู่ ใส่ กันชนล่างใส่เสริมอย่างสักหน่อยนี่ ใส่สเกิร์ตเข้าไปอีก น่าจะแจ๋วอยู่นะแต่มันจะต่ำไปนะ เหมือนหน้ามันกดนะคันนี้12 นิ้วครับคู่12 นิ้วได้นี่ ไปดู รถออกจากบ่อลูกรังกัน โหดๆหน่อยครับทาง เปิดทางใหม่ได้นี่ ทางวิ่งวานนี้อยู่ทางโน้น มาวิ่ง เปลี่ยนทางใหม่ครับ โอ้แต่งครับ เนิด พลังแดงๆ ไปแล้วไปเข้าซอง ไปยาวครับ100 เมตรเลยนะ น่าจะทำที่กลับรถตรงนู้นนะ ก็ไปวนรถได้นะ โอ้ เจ้าข่าวพี่น้องเอ้ยคุณ210เปล่าเนี่ย ทางมันโหดหน่อยครับ ต้อง ค่อยๆออกมาครับ เบาครับเบา ทางก็จะโหดๆหน่อยครับ วิ่งงานหน้าฝนครับฝนตก2 วันพายุเข้า เพิ่งจะมาหยุดวันนี้นะครับ ฝนเพิ่งจะหยุดวันนี้ เอามาดูล็อกกี้คันนี้ โอ้ โอ้ ฟรีแล้วฟรีแล้ว โบด้วยครับคันนี้ หอนหอน นี่ครับ ฮะ บ่โอ้ โอ้เสียร้าน อ้าวก็ไปเปิดแอร์จ้ะ เปิดแอร์หนาวเหรอหนาวโอ้โห รูปร่างงามๆครับ อันนี้195ป่ะเนี่ย
ก็หาข้อหมู
ก็โบอีกโอ้สุดยอดละ เสียงฮอนขนาดเมื่อกี้เลย โอ้ โอ้หมดส้ม โอ้มีผ้าใบคลุมนะครับช่วงนี้ ตำรวจ เอาทุกอย่างครับ ผ้าใบคลุมครับ อยู่กับซันนี่ยังอยู่กับซันนี่ครับ SY55C ครับ มาดูกันจะชัดๆ เปิดแอร์ไม่ได้เพิ่นว่าหนาว เปิดหน้าต่างเอาเพิ่นว่า สวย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 โอ้โห โอ้หมดส้มพี่น้องเลย หลายแต่ โอ้เมมก็จะเต็มแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวถ่ายเมกาอีกคันหนึ่งคันนั้นอยู่ข้างนอก โอ้ใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยว ดูข้างหน้ากัน
เออแม่นแต่แม่น
มาแล้วครับ รถซิ่งเมืองสกลครับ หอนแล้วหอนแล้วออกบ่อนั่นนี่ สามชาแล้ว <laughs> หอนหน่อยเสียงหอน โอ้หลุมลึกเลยครับนี่ ดีที่มันเป็นลูกรังครับมันแน่นครับ โอ้ย มาไปละ อ่ะเมก้า หน้ายักษ์เอ้ยหลังยักษ์คันนี้หลังยักษ์ มันรูปอะไรมันยักษ์ด้วยนะเดอะฮักโอ้รูปเดอะฮักนี่หว่า หม้อก๋วยเตี๋ยว12 นิ้ว บางฝุ่นเต็ม สุดหล่อครับ แหมมันสวยจริงๆครับ ผมก็ว่าจะซื้ออยู่ครับเดี๋ยว รอวันที่1หลายงวดแล้วครับ <laughs> เจ็ดดูโอ้ยต่อเด้อต่อเด้อนะ มีต่ออยู่ข้างๆด้วยนี่ ไปดู นั่นตอนะ เกือบเหยียบตอนะ โอ้เสียร้านนี่ตักไม่หยุดเลยนะวันนี้นี่ ติดลุงเก๋ โอ้เมมก็จะเต็มแบตก็จะหมดครับ อยู่ที่นาแกครับ แถวบ้านอะไรวะจำไม่ได้ครับ บ้าน ขึ้นมาทางบ้านสามแยก นาแก บ้านดินดำหมักเฟืองอะไรเนี่ยนะครับ เลยขึ้นมาอีกครับ ผมก็ไม่ใช่คนพื้นที่แถวนี้ครับไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับ ยังตักทุกวันนะครับใครจะมาเอาลูกรังก็ มีรถดำก็มาเอากับเสียล้านครับน่าจะรู้จักกันดีแถวนี้ กับซันนี่ครับซันนี่ SY 55C โอ้ อีกสักหน่อยนะ เดี๋ยวก็จะเต็มแล้วเนี่ย yes อากาศดีครับไม่ร้อนครับวันนี้ เมฆบัง ไม่มีแดด น่าจะจัดสปอตไลท์ข้างหน้าข้างบนอีกสักหน่อยนะครับคันนี้น่าจะแจ่มมากกว่าเดิมนะ แค่นี้ก็ ดูเงาวาวแล้ว <laughs> ได้ โอ้ต่อไม้ได้ทางซ้ายก็มีทาง บ้า โอ้ต่อเลย โอ้โกโปรผม แบตหมดครับ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายแทน โอ้ เสียงลั่นๆ ต่อครับต่อโอ้เหยียบไปเลยนะ ล้นๆครับโอ้โหยัด อ่ะ โอ้ย มดกัด ไป ตามหลังเอาไป เย้ เอาโทรศัพท์สายมันอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับโอ้โห ดูหม้อก๋วยเตี๋ยวครับ เห็นลูกลังเข้าไปเต็มเลย โอ้ยเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปกันเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ก็ด้วยนะครับ ติดตามครับ KM ดั้มซิ่งครับ แถวเมืองสกลครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวยังไม่เจอ วิ่งหลังถนนนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ